ก็สบายดีครับ วันนี้พอดีก็จะมากราบลาหลวงพ่อ แล้วมาขอบคุณหลวงพ่อด้วยว่าที่ทำให้ผมปกติดีขึ้นแล้วครับ
ณเวลานี้ถือว่าโอเคยัง
ก็โอเคครับหลังจากที่มาพบหลวงพ่อวันที่สามช่วงต้นเดือนนะครับ
อันนี้เหน็บไว้ที่ป้ายเดี๋ยวนี้ ป้ายป้ายเดี๋ยวลืม อ่าว่ามา
ครับตอนที่มาขอความเมตตาจากหลวงพ่อในวันที่สามสิงหาสิงหาที่ผ่านมา
สามสิงหา
สามสิงหาที่มาเจอที่แรก
ณเวลานี้คือหนึ่งเดือนเต็มแล้ว
ครับผม
อ่าออกแล้วไง
จากจากนั้น ก็ได้เข้าไปสวดมนต์สองวันแรกรู้สึกว่า น้ำตามันไหลโดยที่ไม่นั่นเลยครับตอนสวดมนต์
น้ำตาปิติไหลเหรอ
ไอ้ชนิดกลัวคนข้างๆเขา
จะไม่เข้าใจ
เขา เขาไม่เข้าใจแล้วกลัวไปรบกวนเขาด้วยแต่ว่าก็พยายามอดกลั้นแต่ก็
ไม่สามารถอดกลั้นได้
อดกลั้นนะ ครับไม่อดกลั้นมันนั่น ก็เลยโอ้ยังไงเนาะว่าก็พอดีก็ดับ ที่หลวงพ่อแนะนำให้มีสตินะครับก็เลย เย็นขึ้นเออ
ฟื้นกลับมาอ่าอ่าอ่า
กลับมาก็หลังจากนั้นมาก็เป็นปกตินะครับ
มาก็เป็นปกติแล้ว
ครับ ก็เลยว่าเออ อันนี้ครบเวลาแล้วก็เลยจะมาถวายบุญหลวงพ่อแล้วก็จะขอกราบลาหลวงพ่อนะครับ
สาธุโมทนาด้วยกลับไปก็ปฏิบัติต่อนะ
ครับขออนุญาตนะครับผมนายกิติศักดิ์แก้วโพบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้ว ก็ขอยกถวายหลวงพ่อ กิจกิจจสาโรนะครับแล้วก็ขอให้ หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงมีบารมีสูงสูงยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับสาธุ
สาธุ ขออีกคำหนึ่งว่าณการเวลานี้จากที่ได้มาปฏิบัติชีวิตแล้วก็สุขภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
อ๋อจิตใจดีขึ้นครับจากมาทีแรกนี่ผมยังไม่ได้พูดกับหลวงพ่อเลยท่านที่อยู่ด้านในผมมัน วนวุ่นวุ่นวาย
แสดงอาการวุ่น
แสดงอาการวุ่นวายขึ้นมาก็เลยทำให้ เราควบคุมไม่อยู่นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรมายังไงหลวงพ่อพยายามจัดหมวดหมู่ให้ผมผมก็พอได้นั่นอยู่
อ่าอ่า สาธุอ่า
ครับ ที่หลังจากไปแสวงบุญมานะครับหลังจากวันวันวัน วันที่สามคือพบหลวงพ่อวันที่สี่ไปแสวงบุญกับทางเทวดาพาแสวงบุญนะครับ
จ้า
ไปที่เขาทำเทียมก็รู้สึกว่ามันนั่นขึ้นอีกนะครับควบคุมไม่อยู่อีกแต่ว่าก็พยายามเพราะคนมันเยอะครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปที่วัดภูหังนาคอีกก็พระยาอนันตนาคราชอีกครับก็ขึ้นมาเหมือนกันแต่เราก็พยายาม กดกั้นแต่พอดีมา
ใช้สติควบคุมได้
ครับผมมามาวันที่ วันจันทร์ที่ห้าก็เลยมาขอสื่อกับท่านเทวดาท่านก็เลยระบอกบอกว่ามาจากไหนยังไง
จ้า จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าหลวงพ่อจัดระบบให้ดีแล้วช่วงวันเสาร์ที่นั่นทำให้ ปกติขึ้นมากแล้วก็ทีนี้ก็พยายามจากการสวดมนต์ก็เราจะเอาข้อมูลต่างๆที่หลวงพ่อเอ่อ จากที่เทศในช่วงทุกวันของวันตรงตอนเช้าก่อนที่ท่านหลวงพ่อจะฉันภัตตาหารนะครับ ว่าหนทางแห่งการหลุดพ้นอย่างนี้ครับ ทุกวันที่ท่านหลวงพ่อพูดนี่ บางทีผมจดไม่ทัน ผมก็ไป <laughs> จะแกะเอาจากที่น้องเขาลง เฟซบุ๊ก บ้างนะ
จ้าจ้าจ้า สรุปแล้วณเวลานี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ครับผมครับได้แนวทางที่นำจะไปปฏิบัติต่ออยู่ด้วยหลวงพ่อครับ
ไปนำไปเผยแผ่ได้ต่ออีก
ครับครับ
อ่าโมทนาด้วย
ครับ
จิตใจก็ดีขึ้นสภาพร่างกายก็โอเค
ใจดีขึ้นครับครับว่า โอเคขึ้นกันเลยครับแล้วดีใจมากครับที่ได้มาเจอหลวงพ่อก่อนที่เราจะเป็นอะไรไปอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ถ้าเป็นอะไรไปแล้วบางที
หมดโอกาส
หมดโอกาสเลยครับ
อืมอืม
เพราะว่าจากที่ท่านแม่วันสื่อให้นี่ว่า จากเป็นเทวดาที่ลงที่อธิษฐานลงมาแต่เรายังไม่รู้ตัวเพราะไปที่อื่นจะ พูดเป็นภาษา
ไปกันใหญ่เลยอ่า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 
อะไรก็ไม่รู้จำ <laughs> นั่นแหละครับที่เราไม่เคยพูดอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่า
มาที่นี่นี่เออเราก็ดีขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้สวดมนต์ทุกวันยังเห็นหลวงพ่อที่เทศนี่ครับ ผมมาอยู่นี่สามสิบวันท่านหลวงพ่อไม่เคยขาดเลยคือหนึ่งทำวัดเย็นวัดเช้าเป็นแบบอย่างที่ทำให้เราเอ๊ะท่านหลวงพ่อก็สังขารเรื่องอายุมากแล้ว เราก็ต้องเอาเป็นต้นแบบหรือแบบอย่างอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อสาธุอาดีแล้วโมทนาด้วย
ครับ ครับ
โดยรวมดีขึ้นหมดทุกทิศทาง
ได้ดีขึ้นครับ
อ่าทุกมิติ
มีกำลังใจก็เลยว่าวันนี้ก่อนกลับต้องเจอหลวงพ่อให้ได้ครับ
อ่าอ่าอ่า สาธุอาขอไปที่พระนิพพาน
แล้ว ครับมีมีสิ่งหนึ่งที่พอดีเมื่อคืนนี้แม่แหม่ม ว่าจะจัดพิมพ์หนังสือพอดีผมไปอ่าน ผมไปดู หนังสือสวดมนต์นะครับที่ชื่อหลวงพ่อ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับหลวงพ่อครับ
อ่าจ้าจ้า
กับกับกับที่ป้ายสวดมนต์ของ
คนละคนละชื่อกัน
ใช่ใช่อันนี้ตัวนี้กับสวดมนต์ที่ของท่านพญายมราชนี่จะตรงกันแต่อยู่ในหนังสือสวดมนต์ตัวตัวอีกตัวหนึ่ง
อันใหม่นั่นน่ะ
ครับผม
มันคนละอันกันคืองี้ชื่อก่อนมาบวชเนี่ยเป็นชื่อกฤษ
ครับ
กิจนั่นก็คือเป็นกลอลือสอบเป็นไม้
อ๋อครับครับ
เป็นชื่อในบัตรประชาชน
อ๋อครับ
แต่ทีนี้เนี่ยตอนที่ไปทำเอกสารเกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อใบสุทธิ
ครับ
และพระก็เลยเขียนให้เป็นกอีจอกิจ
กิจกรรม
ซึ่งเป็นกิจกรรมแล้วก็ฉายาก็กิจจสาโล
อ๋อครับ
หลวงพ่อก็ไม่เข้าใจตอนต้นใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรรังเกียจเพราะกิจก็คือการงาน
ครับ อ๋อครับ
หลวงพ่อก็เลยยอมใช้แต่เพื่อให้มันตรงกับบัตรประชาชนเลยก็ขอกลับมาใช้ให้มันเพื่อเอกสารในใบในบัตรประชาชนใบสุทธิอ่ะ
ครับ
มันเป็นกลอลือสอบเป็นไม้ก็ต่อไปให้ใช้กฤษที่มันเป็นลอลือตามนี้แต่ก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อ๋อครับไม่ไม่เป็นไรหมายถึงว่าเอ่อพอดีแม่แหม่มว่าจะจัดพิมพ์หนังสือใหม่ผมเลยว่าเออก็จะได้มาสมทบค่าหนังสือด้วย
ยินดีมากใครไปร่วมบุญได้เลยเพราะเราจะแจกจ่ายไปทุกคนที่มาประพฤติปฏิบัติแล้วสนใจอยากจะไปเอาไปสวดที่บ้านเอาไปให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่แล้วก็
ผมผมบูชาไปหลายเล่มแล้วครับ
สาธุเออโมทนาดีด้วย
ครับครับ แต่แต่ผมขออนุญาตหลวงพ่ออีกนิดนึงอันนี้ผมถือว่าเป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าการเก็บค่อนข้างจะไม่เป็นนั่นเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ การเก็บรักษาการเก็บรักษา
ก็ไว้ในห้องพักก็ได้
ไม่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 หมายถึงว่าของเรานะครับ
ของเก่า
ของเราเก็บเก็บไม่ค่อยนั่นเนี่ยครับ เก็บไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่ไม่ไม่ไม่
ไม่มีที่ที่เก็บที่เหมาะสมสวยงามใช่ไหม
ครับผม ครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สิ่งได้เลยครับ
ใช่ทำให้คนไม่ต้องตกนรกได้เลย
นี่ครับ ใช่ครับผมเลยว่าอยากถ้าเป็นไปได้ก็จะมีชั้นหรือมีที่เก็บให้มันเป็นระเบียบหน่อย
อ่าได้ได้ได้แล้วก็ไปหาแนวทางมาแล้วจะต้องทำยังไงเอาเหล็กที่มีอยู่มาเสียบมาทำชั้นอะไรก็ได้
เอา เออ ครับ
พอเราไปปรึกษากันดู
เอาครับ
ทำความดีทำได้เลยยินดีที่ทุกคนร่วมกันทำความดีเพราะถือว่าเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
นี่สาธุ
ขอพรจากหลวงพ่อด้วยจะได้เดินทางกลับบ้านพอดีช่วงเย็นนี้จะกลับครับผม
ดีละโมทนาด้วย
สาธุ
ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้เป็นผู้มีบุญบารมีได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาพาผู้คนได้พ้นทุกข์ขอให้มีฤทธิ์มีเดชได้มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวในใจด้วยเถิ
สาธุ สาธุสาธุเอ
ด
อ
ร้อย อะไรต่อไป เอา ไมโครโฟนขึ้นมา
ครับ
สาธุอ่ะ